โอ้โห โยโย่สวัสดีครับอะไรครับวันนี้แมวมึน GAMER นะมาเล่นเกม Dynasty Hero กันนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ 571 นะตอนนี้วันนี้คือไม่มีกิจกรรมอะไรเท่าไหร่เลยนะมีแต่ตรงนี้อะมาดูตรงนี้ตีเมืองยึดดินแดนตีเมืองยึดดินแดนตรงนี้ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับของเรา Hero of Zero นี่ก็อยู่อันดับที่8ซึ่งเนี่ยพวกอันดับเนี่ยตั้งแต่อันดับที่ 5 ลงไปเนี่ยก็จะได้ นี่ครับ เศษขุนพลจิ้นมา 80 อยู่แล้วเพราะนั้นเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเราแนวเล่นชิวๆนะ ตัวนี้เราเล่นชิวๆนะครับผมไว้เดี๋ยว ค่อยมีโอกาสก็ค่อยอาจจะมีโอกาสก็พัฒนาอะไรต่างๆแต่ว่าเราเล่นให้ดูแบบว่า ไม่ต้องสนใจอะไรเลยครับก็ได้อะไรมาก็ได้ตามนั้นนะครับแต่ว่ามาดูตรงนี้นะเรา สำคัญคือเราจะมารีวิวนี่ครับผู้ฉกาจโจโฉผู้ฉกาจโจโฉตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าตัวเนี่ยเป็นฝ่ายสนับสนุนนะครับผู้ฉกาจโจโฉเขามีอยู่2ค่ายเห็นไหม นี่มีผู้ร้ายโจโฉแล้วก็ผู้ฉกาจแห่งแคว้นนะผู้ร้ายโจโฉกับผู้ฉกาจโจโฉนะ มีให้เลือกถ้าเป็นผู้เลือกผู้ร้ายก็คือเนี่ยจะเลือก ก๊กได้ตามนี้นะซึ่งเราเคยรีวิวไปแล้วตัวผู้ร้ายเนี่ยเป็นตัว damage นะครับแต่ว่าผู้ฉกาจตัวนี้เป็นฝ่ายสนับสนุนแล้วก็เป็นก๊กฮั่นเท่านั้นนะก๊กฮั่นเท่านั้น เพราะฉะนั้นมาดูเลยตัวนี้เนี่ย ก๊กฮั่นเนี่ยเมื่อเริ่มการต่อสู้ขุนพลอื่นที่อยู่ในค่ายเดียวกันกับผู้ฉกาจโจโฉแต่ละคนจะทำให้ฝ่ายตนเองทุกคนได้รับเอฟเฟกต์เกราะป้องกัน มาถึงเริ่มการต่อสู้นี่ก็คือใส่เอฟเฟกต์เกราะป้องกัน 90% เอ้ยไม่ใช่ 9% ให้คนเลยนะโอเค ต้องเป็นค่ายเดียวกันโอเค มาตอนนี้ ค่ายเดียวกันเพราะนั้นก็คือต้องเป็นค่ายฮั่นนะครับค่ายฮั่นเพราะนั้นตัวที่ได้ก็คือนางงามไต้เกี้ยวตัวเนี่ยก็เลยผู้ฉกาจโจโฉเนี่ยจะเหมาะกับตัวฮั่นล้วนๆเลยนะครับเพราะนั้นตัวจิ้นก็ไม่ได้นะครับตัว หลักของเราก็จะเป็นตัวบุยก็ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นนี่ก็ยังไม่เข้าคู่กับ combo กับของเรานะแต่ว่าตอนนี้ เราเล่นตัวหลักคือบุญเอ๋งนะครับตัว damage หลักเป็นตัวบุญเอ๋งนะ แล้วก็มาดูผู้ฉกาจโจโฉกันว่าทำอะไรได้บ้างนะนี่โจมตีธรรมดานี่คือสร้าง damage เวท 49% แต่ศัตรูแถวหน้าโอเคอันนี้ธรรมดาแล้วมาดู skill ครับผู้ฉกาจแห่งแคว้นทำให้ฝ่ายตนเองทั้งหมดติดหัวใจเดือดต่อเนื่อง2 turn หัวใจเดือดทำอะไรมา ทุกๆ1เอฟเฟกต์หัวใจเดือดที่ฝ่ายตนเองมีจะทำให้ขุนพลที่ติดเอฟเฟกต์หัวใจเดือดโดน damage ตรงลดลง 3% และโดน damage ทางอ้อมลดลง 1% หากขุนพลอยู่ค่ายเดียวกันกับผู้ฉกาจโจโฉเอฟเฟกต์จะทวีคูณ โอ้ สำหรับผมมันดูมันน้อยจังเลย 3% อ่ะ 3% กับ 1% นะมันคือโคตรน้อยเลยนะต้อง10รอบมันถึงจะ 30% เท่านั้นเอง10ต้องตั้ง10รอบแต่ละรอบนี่คือโอ้โหแต่ละ turn นี่ สำหรับไออยู่ในก๊วนเราเนี่ยมันคือไอสายของเราเนี่ยในกลุ่มของเราเนี่ย มันตีกันแค่ turn 2 turn 3 turn เท่านั้นนะครับ มาแต่ว่ามาดูตรงนี้ต่อบวก1นะบวก1คืออะไรเมื่อขุนพลรักษาที่ติดเอฟเฟกต์หัวใจเดือดปล่อย skill โจมตีทั่วไปจะเพิ่มเติมเอฟเฟกต์ป้องกันเทียบเท่ากับเปอร์เซ็นต์ HP ของเป้าหมายทุกๆ1เอฟเฟกต์หัวใจเดือดจะได้เกราะป้องกัน 3% อีกแล้ว หากขุนพลอยู่ค่ายเดียวกันกับผู้บัญชาการโจโฉจะได้ทวีคูณ หัวใจเดือด เพิ่มเกราะแค่ 3% เองโอ้โห มาน้อยจัดเลยนะ มาดูขั้น2มา ขุนพลแท้งที่ติดเอฟเฟกต์หัวใจเดือดสามารถแบกรับ damage แทนขุนพลอื่นฝ่ายตนเองได้ แล้ว นี่ตามจำนวนเอฟเฟกต์หัวใจเดือดที่ตนเองมีสามารถแบกรับ damage ตรงได้ 3% ก็ถ้าเป็นค่ายเดียวกันก็จะเป็น 6% ก็นี่ครับธรรมดาธรรมดานะก็แต่ว่ามันเน้นไอ้นี่ไงคือต้องบอกว่ามันไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี limit นะครับคือทีละ 3% แหละแต่ถ้าคุณเล่นสัก20ทำสัก20รอบก็ 60% นะทำ100รอบก็ 600% เลยอะไรเงี้ย 300% ก็แต่ว่ามันไม่ถึงหรอกนะแต่ว่าอ่ะต่อเมื่อขุนพล damage ที่ติดเอฟเฟกต์หัวใจเดือดโจมตีทุกๆ1เอฟเฟกต์หัวใจเดือดที่ตนเองมีจะทำให้ damage เพิ่มขึ้น 6% โอ้โหขุนพล damage นะ อันนี้ให้เป็นขุนพล damage และ ติดเอฟเฟกต์หัวใจเดือดทุกๆ1เอฟเฟกต์หัวใจเดือดที่ตนเองมีจะทำให้ damage เพิ่มขึ้น 6% ก็มันก็ เหมือนจะดีอ่ะมันก็เหมือนจะดีนะ มาดู พลังตรงนี้ก่อนปล่อย skill จะฟื้นฟูโทสะ1แต้มให้ทุกคนเป้าหมายที่ติดหัวใจเดือดจะฟื้นฟูโทสะเพิ่มอีก1มันคือมัน buff เนี่ยนะแต่ว่ามัน buff ทีละนิดทีละนิดอ่ะ 3% 6% เท่านั้นน่ะมัน ก็ดูแบบมันดูง่อยจังเลยนะ มันดูง่อยมากเลยซึ่งตอนนี้อ่ะเป็นฮั่นนะ แล้วก็ใช้บุญเอ๋งนะ แล้วก็ ผมก็ นี่เอาให้โจโฉอยู่ข้างหน้าก่อนเลยนะ เพื่อจะแสดงให้ดูนะครับ แล้วเราก็มาลองตีดูเลย ว่าสู้ใครได้บ้าง อ่ะตรงนี้ TS โจนะ เราอยู่อันดับที่12นะแล้วก็เดี๋ยวเราตีอันดับที่26ไล่ขึ้นไปนะครับ TS โจนะ เพราะว่าเป็นคนที่พลังน้อยกว่าแล้วก็เราก็ไล่ตีคนพลังน้อยกว่า ขึ้นไปจนถึงคนพลังเยอะกว่านะ มาเริ่มที่ TS โจคนนี้ผู้ฉกาจโจโฉบรรลุเซียน3มาถึงก็ใส่เอฟเฟกต์ให้นี่ใส่เอฟเฟกต์ให้ผู้เดียวกันนะครับนี่ แล้วเป็นไงนี่บุญเอ๋งตีไปแล้วแล้วลิโป้ออกมาแล้ว โอ้โห เรียบร้อย แต่ว่ายังอยู่ครับ บุญเอ๋งยังอยู่นะ แล้วแหงหัวตุ้นเราก็ยังอยู่ด้วยเนี่ย มา โดนไปแล้ว โอ้โห นี่ครับ บุญเอ๋งยังอยู่ บุญเอ๋งมา โบ โอเค สวนกลับหายไปแล้วนะ โอเค ผมคิดว่าน่าจะเป็นความโหดของบุญเอ๋งเองหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้เลยว่าเกี่ยวกับโจโฉหรือเปล่า แต่มาดู นี่ครับ ถ้าโจโฉเปิดก่อนนะ ทำให้จริงๆ ตามหลักแล้วเนี่ย ควรจะให้ตัว damage เปิดก่อนเลยนะ เพราะว่าใครเปิดก่อนได้เปรียบ แต่ว่านี่เรามาให้ดูนะครับ เอาโจโฉเปิดก่อนให้ดู แล้วก็ โบ๊ะขึ้นมา โอ้โห น่าหายไปแล้ว เตียวเซียนยังอยู่แล้วบุญเอ๋งก็เลยซัดต่อได้ โอ้ยโดนเยอะหยันแล้ว อันนี้คือดูเหมือน ทำไมมันดูเหมือนเกือบสูสีจังอ่ะ แบบ ยื้อกันตั้งหลายเธอเลยนะ นี่สู้คนพลังน้อยกว่าอย่างเยอะเลยนะ มาเราข้ามไปเลยตรงนี้ เอาใกล้ๆเลย มาเบี้ยวบูดมา คนนี้ซูมาอี้ ทีม6ซูมาอี้ โบขับไล่ไปหนึ่ง แล้วก็ผู้จัดการโจโฉมา ใส่บัฟให้ บุญเอ๋ง ซัดหาย กุนอูออกมา แต่ว่าเป็นตัวสำรองแล้วนะ เพราะว่าฝั่งเขานี่ตัว damage หลักก็คือตัวบุญเอ๋งนะ มาก็โจโฉก็จะ buff ไปเรื่อยๆเนี่ย buff ไปเรื่อยๆ เห็นผลกันไหมอ่ะ มาดูตาตัวเกมเมอร์มาดูกำเหลงดูว่าผู้จัดการโจโฉ buff แล้วมันจะโหดขึ้นไหม โบะ buff มา แล้วไงต่อ โบะ ตายเหมือนเดิมนะ ตายหมดเหมือนเดิม ก็เหลือบุญเอ๋ง เป็นไง เห็นผลขนาดไหน มา นี่ครับ โอ้โห เนี่ยเห็นไหม ยื้อตั้งนาน เห็นไหมว่ามีผู้จัดการโจโฉนี่ทำอะไรได้บ้าง อันนี้คือตีคนพลังน้อยกว่าแล้วนะ สู้คนพลังน้อยกว่า มาบัฟหัวใจเดือดมาเว้ยเจี้ยมาตีหาย ตีหาย ตีหายแล้วก็โอ้ นั่นแหละครับ นั่นแหละ เหลือบนเองอยู่ตัวเดียวหมดเลย แต่ว่ามีบัฟด้วยมีบัฟหนึ่งอันอยู่ โอเคโอ้โหนี่ได้เพราะบุญเอ๋งตัวเดียวเลยเนี่ย มาเนนแอร์ เราเล่นให้ดูบัฟนะครับ นี่ปล่อยบัฟมาแล้ว หัวใจเดือด เดือดจริงๆ นี่ครับโดนหายไปแล้วเรียบร้อย นี่เลยมีโจโฉมาเอาโจโฉมา ช่วยบัฟให้นะ โบหัวใจเดือดมาแล้วหัวใจเดือด นี่ครับก็ไม่ได้ถึกขึ้นขนาดนั้นนะครับเห็นไหมว่า ไม่ได้ทำให้ถึกขึ้นอะไรขนาดนั้นเลย โดนไปแล้วเรียบร้อยเนี่ย เห็นไหมครับมาต่อเลย โบะมาหัวใจเดือด โอ้ยังเหลือรอดแต่ว่าหัวบุญเองก็ ยังตีไม่ตายนะ อู้ มาบุญเองเอาหน่อย โอ้โหบุญเอ๋งยังอยู่เนี่ยเมื่อกี้มาต่อมาอาจารย์แดง มาดูคนนี้ก็พลังใกล้เคียงกับเราแล้วนะครับแต่ว่าเห็นไหมเขาเอาบุญเอ๋งมาเปิดก่อนนะ โดนขับไล่ไปแล้ว ทำให้ยื้อเวลามา มีหัวใจเดือดขึ้นมา นี่ครับเขาทูเลือดยังแบบ เขาทูเป็นตัวที่ถึกมากๆ มาโอเค ถ้ายื้อได้บุญเอ๋งได้ตีก็โอเคนะมามิลิน คนนี้จูล่ง มาเจอกับผู้จัดการโจโฉ มา จูล่งโอ้โหตีอย่างแรงโจโฉเกือบด้องแต่ยังอยู่ บัฟแล้ว ทำให้บุญเอ๋งตี ยังอยู่จูล่งยังอยู่ โอเคหายไปแล้ว นี่เลยมาต่อ กวนอูน่าจะสู้ยาก โบหาย นั่นแหละครับ หาย มา ให้ดูเลยให้ดู ผู้จัดการโจโฉ ว่าบัฟของผู้จัดการโจโฉนี่แบบมันก็ดูไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้นเลยนะ แถมนี่โจมตีก่อนแล้วก็หายไปแล้ว หายไปที่เรียบร้อยโอเคนั่นแหละครับหายไปที่เรียบร้อยแต่ว่าที่เห็นได้ชัดนะก็คือพลังลบสูงนะพลังลบสูงใช้ได้เลยเพราะว่า นี่ได้บัฟมาอย่างดีได้บัฟแบบเนี่ยพลังสูงกว่าตัวหลักที่เราอัดของอีกนะอัดของเยอะกว่าแต่ว่าเนี่ย ผู้กาโจโฉ ก็พลังสูงนะแต่ก็แค่นั้นครับพลังสูงอย่างเดียวนะแต่ว่ามาสู้จริงๆแล้วสู้ยากนะสำหรับเราถ้าไม่ใช่ ทีมสุลต่านคือทีมสุลต่านเนี่ยต้องแยกออกมาจากทีมของเราที่เราเล่นเพราะว่า ทีมสุลต่านเนี่ยถึกทุกตัว ถึกทุกตัวนี่คือเน้นยาวตียังไงก็ไม่ตายกันตีเน้นระยะยาวพวกเน้นระยะยาวอย่างเงี้ยผู้จัดการโจโฉเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยนะเพราะว่ามันยิ่งสแต็กอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็เล่นทีมฮั่นเนี่ยเพราะว่ามันเหมาะกับทีมฮั่นนะหัวใจเดือดเนี่ย เวลาจะใส่อะไรที่เป็นค่ายเดียวกันค่ายฮั่นเนี่ยมันจะเพิ่ม2เท่านะเพราะนั้นนี่น่าจะเหมาะ อยู่กับทีมฮั่นแล้วก็ทีมสุลต่านแต่ว่าถ้าทีมเราบอกเลยว่ายังไม่ค่อยเหมาะเห็นไหมว่าที่เราเล่นให้ดูเนี่ยสู้กับคนพลังน้อยกว่าเนี่ยยังมีโอกาสแพ้เลยเพราะฉะนั้นนี่ เล่นยากนะแต่ว่าอย่างว่านี่คือตัว limited นะเพราะนั้นตัว limited นี่อย่างเท่เขาเขียนว่าจำกัดอยู่เห็นไหมเขียนว่าจำกัดอยู่อย่างน้อยเนี่ยเรากดมาเนี่ยเรากดมาเปิดสมุดภาพขุนพลตรงนี้ได้เห็นไหม เรากดสมุดภาพขุนพลตรงนี้ได้นี่จำกัดเห็นไหมว่าจำกัดออกมา เพราะนั้นนี่เราก็เลยสามารถกด นี่กดเอามาได้ status เพิ่มขึ้นนะครับได้ status เพิ่มขึ้นเอาล่ะแล้วก็มีอีกอันนึงสุดจงเขาเรียกว่าส่งท้ายนะครับในการตีระยะยาวล่ะระยะยาวมันดีไหมเราตีธรรมดาเลย นี่มาดูนะครับผู้จัดการโจโฉโบะขึ้นมาตีระยะยาวเห็นไหมตีได้800,000 8,200,000นะ8,200,000ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเอาตัว ไอ้นี่ออกผู้จัดการโจโฉออกนะ เปลี่ยนผู้จัดการโจโฉออก เป็นตัวอื่น ว่าถ้าไม่มีผู้จัดการโจโฉแล้วเนี่ย มันห่างกัน เยอะไหม เอาเป็นอะไรดี มู่ลู่ต้าหวาง อะไรวะเนี่ยเปลี่ยนอะไรมั่วเลยเนี่ย เดี๋ยวนะนางงามใต้เกี้ยวมา โอ้มั่วเลยโอ้พลาดเลย เฮ้ยเอามาใส่ของไป ไอ้ตรงนี้นี่เราเดี๋ยวเราเปลี่ยนเอาม้าวินลู่มา เอาม้าวินลู่ ติดตั้งไปก่อน เราจะให้ลองดูว่าเวลาตีบอสเนี่ย มันแรงขึ้นขนาดไหนนะ นี่ถ้าเป็นเอาตัวตีบอสแล้วเอาตัวอื่นมาแทนผู้จัดการโจโฉนะครับเพราะว่าผู้จัดการโจโฉเนี่ยมัน buff ให้ทุกครั้งนะครับเพราะนั้นนี่จาก8,200,000นะตีบอสอีกทีนึงไม่มีผู้จัดการโจโฉนะเป็นยังไง6,400,000โอเค6,400,000เมื่อกี้นะก็ต่างกันพอสมควรนะพอสมควรแต่ว่า เนี่ยแหละครับเอาไว้พิจารณานะครับว่าปีผู้จัดการโจโฉ เป็นตัว limited อะต้องใช้เงินใช้อะไรกว่าจะได้มาเนี่ยมันคุ้มไหมกับการที่เพิ่ม damage เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับจาก 600,000 เป็น8 6,200,000 6 ล้านเป็น8 ล้านเนี่ย มันคุ้มขนาดไหนก็ลองไปพิจารณาดูเอานะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยผมเอาไว้เปิด ผมเหลือๆแล้วตัวเหลือๆแล้วก็ยังไงก็ต้องกดมานะครับตัวผมเห็นไหมว่าเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวต้องเก็บตัว limited อีกกษัตริย์เล่าปีซุนกวนยอดเยี่ยมเห็นไหมเดี๋ยวต้องเก็บนะครับก็สำหรับวันนี้นะแมวมึน GAMER นั้นก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนละกันนะเดี๋ยวเอากลับเข้ามาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยหาทางเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่เลยสำหรับวันนี้แมวมึน GAMER ขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับโยโย่